ช่วงยายโย่งกับตายุ่ง ตอนธรรมชาติธรรมชาติ
เอ้ย นั่งกินน้ำอัดลม แล้วก็ถั่วต้มจานใหญ่ๆ เพราะยายมีภารกิจ ตั้งใจจะผลิตก๊าซไว้ใช้ ก็เมื่อวานนั่งดูทีวีเลยได้ยินเรื่องที่น่าสนใจ ทั้งผายลมทั้งผายเลอเป็นก๊าซนะเธอจะบอกให้ เลยต้องกินนะเพื่อเร่งสร้างให้ลมบนลมล่างมันลื่นไหลอะ ตั้งใจเป็นอย่างสูง เตรียมถุงเอาไว้ใส่ เตรียมถุงจะเอาไว้ใส่ เอ๊ะเหมือนก๊าซจะเริ่มมาบรรจุดีกว่ารออะไรอ่า เหมือนจะมาแล้วว่ะ ยังไงวะอย่ารั่วนะ ฮึบ โอ้โห
ทำอะไรจ้ายายจ๋า ทำอะไรจ้ายายจ๋า
โอ้ยอีตาบ้ายายตกใจ ดูสิก็เลยพลาดเสียก๊าซธรรมชาติของยายอ่ะ
นี่ไหนยายพูดชัดๆก๊าซธรรมชาติประเภทไหน
ยายรู้ยายดูพวกข่าวสารเขาว่าพลังงานใกล้หมดไปควรต้องช่วยกันประหยัดก๊าซธรรมชาติมันช่วยได้ ก็เลยจำได้ว่าข่าวๆว่าในตัวเราก็ผลิตได้ ทั้งผายลมผายเลอเป็นก๊าซนะเธอจะบอกให้
โอ้ยเรื่องก๊าซธรรมชาติช่วยให้ประหยัดอันนั้นใช่ แต่ที่ยายกำลังผลิตมันเป็นก๊าซพิษมากกว่ายายเอชา
ชาเอชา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 
เอชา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 หน่อยแม่
หน่อยแม่
โอ้โห ก๊าซเหม็นมากเลยยาย
เอามันมีก๊าซมันเกิดแก๊สมันเกิดก๊าซขึ้นมาเนี่ยมันจะช่วยธรรมชาติไง
ไม่ใช่คือก๊าซธรรมชาติที่ว่าเนี่ยมันคือเชื้อเพลิงชนิดหนึ่งที่อยู่ในสถานะของก๊าซครับยายเกิดขึ้นมาจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์เป็นเวลานานกว่าหลายร้อยล้านปีเลยนะครับคุณสมบัติเด่นๆของก๊าซธรรมชาติก็คือไม่มีสีไม่มีกลิ่นน้ำหนักเบากว่าอากาศซึ่งก๊าซธรรมชาติเนี่ยถือว่าเป็นพลังงานที่สะอาดปลอดภัยแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ แต่ว่าไอ้ก๊าซธรรมชาติที่ยายกำลังผลิตเนี่ยนอกจากไม่เป็นมิตรกับโลกแล้วก็ไม่เป็นมิตรกับผมด้วยตอนนี้ผมขอไปหมดแล้ว
ไม่มีใคร มันปล่อยให้มันให้หมดเลย
โอ้ยเดี๋ยวเอาคืน
ไม่เอาไว้แล้วเฮ้ย นี่ จะทิ่มเลย แหมเอางั้นกินก่อนกินก่อนกินก่อนโอ้มันไม่ใช่ไม่ได้ใช่ไหมในตัวเราเนี่ย
โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้มันคนละแบบกันครับยาย
บ่ายๆเย็นๆอย่างนี้ได้อารมณ์ดีได้หัวเราะกันเนี่ยมันสดชื่นนะ
โอ้ โอ้ เออ
เออเนี่ยไม่อยาก
เออ
ใช่
ให้หมดเวลาเลยเนี่ยขอเพิ่มเวลาได้ไหม้
เอ ยไม่ได้ไม่ได้จะมาขอพงขอเพิ่มแล้วเวลาเพิ่มกันไม่ได้หรอกเนี่ยแต่ท่านผู้ชมจะได้พบกับความสนุกสนานแบบนี้ทุกเย็นวันอาทิตย์แน่นอนครับ
เราเจอกันทุกวันอาทิตย์สัปดาห์นึงเนี่ยเราเจอกันครั้งเดียวมันไม่หายคิดถึงอ่ะถ้าคิดถึงเรานะทำไงดีนะน้อง
ไม่ยากเลยครับถ้าคิดถึงกันไม่ว่าจะเป็นวันไหนเวลาไหนนะครับไปเจอกับความน่ารักของพวกเราได้ที่แฟนเพจ Facebook จำอวดหน้าจอกันได้เลยนะครับ
ใช่ใช่
ครับแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์ไปคอมเมนต์พูดคุยกันได้
ได
เออ้ คุยกันเลย
ครับ
ออกความเห็นหรือว่ามีแนวคิดอะไรยังไงนะ
อ่า
อืมได้ได้หมด
แต่ว่าวันนี้หมดเวลาซะแล้วครับท่านผู้ชมเราเจอกันทุกวันอาทิตย์บ่ายๆอย่างไงนะเวลาเขาเรียกว่าเวลางามบ่ายสามสี่สิบห้านาที
อืม นั่นเลย
อ่ะทางช่อง
ครับ
Workpoint
ครับ
หมายเลขยี่สิบสาม
ยี่สิบสามนะครับ
อ้าวตอนวันนี้นะครับสามน้าจำอวดหน้าจอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ